ค่ะพาคุณผู้ชมค่ะไปติดตาม เทจังหวัดพัทลุงกันก่อนนะซึ่งพระสงฆ์นิกรค่ะเขาก็ได้รวมพิธีเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรคัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ4
ครับ
กรกฎาคม 2565 ค่ะ เทวัดคูหาสวรรค์พระอารามหลวงจังหวัดพัทลุงนายกูเกียรติวงศ์กระพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงก็ได้นำรองผู้ว่าราชการจังหวัดข้าราชการทหารตำรวจและก็ประชาชนค่ะรวมในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรคัตติยราชนารีเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ4 กรกฎาคม 2565 ซึ่งกิจกรรมค่ะก็มีการลงนามถวายพระพรการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สามเณรจำนวน 30 รูป การแสดงมโนราจากวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุง จากนั้นค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงก็ได้นำคณะเดินทางไปยังพระอุโบสถวัดคูหาสวรรค์รวมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแล้วก็นำถวายราชสดุดีเทิดพระเกียรติค่ะ
และที่ศาลาการประเรียนวัดนิโรธสังฆารามอำเภอเมืองยะลานายพิรมนินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฝ่าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรคัตติยราชนารีเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ4 กรกฎาคม 2565 และรวมทำบุญตักบาตรอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์นอกจากนี้กระทรวงวัฒนธรรมยังได้เผยแผ่หนังสือเฉลิมพระเกียรติสิริศิลปินสร้างสรรค์บทเพลงและตาสัญลักษณ์ในรูปแบบอีบุ๊กในโครงการเฉลิมพระเกียรติโดยผู้สนใจสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์สำนักงานศิลปกรรมศิลปวัฒนธรรมรวมสมัยหรือที่ www.ocac.go.th ครับ
ส่วนเทวัดโพปฐมาวาสพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาพระโสพลวราพรรองเจ้าคณะจังหวัดสงขลาเจ้าอาวาสก็ได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นางสุริยพันธ์ณสงขลารองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรคัตติยราชนารี4 กรกฎาคม 2565 เพื่อแสดงความจงรักภักดีและก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจบำบัดทุกข์แล้วก็บำรุงสุขให้กับราษฎรค่ะ